สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงานมีความโดดเด่นในเรื่องงาน จะมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าคุณทุ่มเทและทำผลงานดีมาตลอด คุณก็มีเกณฑ์จะได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสสูงเลยค่ะ ที่จะประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะได้จับงานใหญ่ ได้รับความไว้วางใจ ให้เข้าไปอยู่ในงานที่มีความสำคัญมากๆ สำหรับคนที่ทำธุรกิจค้าขาย ทำธุรกิจส่วนตัว อาจจะได้ร่วมหุ้น หรือเริ่มต้นทำกับหุ้นส่วนอย่างจริงจัง ซึ่งหุ้นส่วนคนนี้นะคะ จะนำพาให้ธุรกิจหรืองานของคุณเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ การเงินอาจจะต้องประหยัดหน่อยนะคะ ช่วงนี้จะใช้จ่ายอะไรต้องควบคุมกันให้ดี คิดให้รอบคอบถี่ถ้วนนิดนึง ถ้าเราจะไปทวงหนี้โอกาสจะได้ก็ค่อนข้างยากนะคะ หรือถ้าเราจะไปหยิบยืมใครในช่วงนี้ก็ยากเช่นเดียวกันค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากเก็บตัวไม่อยากเจอใคร อยากจะนอนดูซีรีส์ทั้งวัน ก็สามารถทำได้นะคะ ถ้ามีความสุขเราก็ทำไปค่ะ แต่อีกมุมหนึ่งเราก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในโลกภายนอก ต้องมาพบเจอผู้คน แค่เราปรับเปลี่ยนตัวเราเอง สร้างตัวเองให้มีชีวิตชีวา ทำตัวเองให้ดูสดใสดูสดชื่นนะคะ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ค่อนข้างนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กันเท่าไหร่ ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัว เวลาว่างอาจจะไม่ตรงกัน ทำให้ไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีกิจกรรมทำร่วมกัน คู่ไหนมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ ทะเลาะกัน มีปากเสียงกัน ขอให้เปิดใจรับฟังกันให้มากนะคะ แล้วแก้ปัญหาไปร่วมกัน แม้สถานการณ์จะไม่ค่อยดี แต่มันก็ยังมีแสงสว่าง มีทางออกสำหรับปัญหานี้อยู่นะคะ ขอให้ร่วมมือกัน ใช้ความรักความเมตตานี่แหละค่ะ ปรับปรุงในเรื่องความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะคะ สุขภาพ ระวังในเรื่องของสายตา การมองเห็นไม่ชัดเจน และก็รวมถึงในเรื่องของการปวดหลัง ปวดไหล่ไว้ด้วยนะคะ โชคลาภยังคงไม่มีค่ะ แต่ถ้าอยากเสี่ยงดวงนะคะ ก็ให้วิ่งเลข 9 เลยค่ะ